ครับผม วันที่18 กันยาครับ อากาศครึ้มมากเลยครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานก็ตกครับ นี่เห็นผึ้งลงดอกกระถินเมื่อกี้ขี่มา ก็เลยเห็นดอกกระถินก็เลยแวะดูครับ แต่ลงไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆ อากาศมันครึ้มครับผมผึ้งไม่ค่อยออกหากินเท่าไหร่ แต่มีมันลงเยอะอยู่ ไปไหนแล้วไม่รู้ นี่ครับ มันมีหลายจุดครับผม ดอกกระถินก็เลยลงห่างๆ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับผม ข้างบนก็ลงอยู่ครับ หลายตัวอยู่ เจอแล้วครับอยู่ต้นมะพร้าว ข้างทางเลยครับ อยู่ต้นมะพร้าวครับผมสองรังเลย รังไม่ค่อยโตครับผม สองรังเลยอะ แต่อีกรังหนึ่งยังไม่เป็นดีครับ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเอารังต้นต่ำก่อนครับผม อยู่สองต้นเลย ต้นหนึ่งสูงต้นหนึ่งต่ำเอาต้นต่ำก่อนรังเล็ก โอเคครับเพื่อนฟ้าก็จะฝนก็จะตก ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่รัง รีบตีครับผมข้างทาง โอ้ครับผมรังไม่โต แต่น้ำสวยครับ ไปครับผมลงครับ โอ้ โอ้น้ำสวยเลย เล็กๆ เล็กๆแต่น้ำสวย นี่ครับ น้ำสวย โอ้ยน้ำสวยน้ำสวย ครับเพื่อนๆอีกรังครับผม รังไม่ค่อยโต น่าจะเป็นทรงดีแล้วครับหัวน้ำปองๆอยู่ หัวน้ำปองๆอยู่ นี่ครับอยู่ข้างใน ดำๆนี่ครับผม หัวน้ำปองดีอยู่ครับ ต่ำๆครับผม โซนดอกกระถิน ไปทำครบครับผมหัวน้ำปองอยู่ อุ้มๆเลยแหละ ใส่หน้ากากแล้วครับ ใส่หมวกก่อนช่วงเมื่อวานเมื่อเช้าฝนตก โอ้หัวน้ำป่องดีเพื่อน รังเล็กๆ จะเหมือนรังแรกไหม หัวน้ำ เจอแต่ผึ้งเล็กครับผมช่วงนี้ โอ้หัวน้ำ รังเลยครับ หัวน้ำเพื่อน ครบไม่ค่อยติดครับผม ใบกล้วยชื้นๆ หัวน้ำ โอ้โห เดี๋ยวนะครับครบไม่ค่อยติดดี เห็นหัวน้ำยังครับเพื่อน โอ้ หัวน้ำครับ หัวน้ำอย่างนี้เลยเพื่อนรังเล็กๆโอ้โห สวยเลยเพื่อน ครับผม ครับครับครับ ครับ ขอครับผม ขอครับผม ก่อน เลี้ยงตัวอ่อนก่อน นี่ครับผม สวยงาม ครับผม หน่อยเล่นหน่อย โอ้ เก็บ ตัวอ่อนก่อนครับผม นี่ ไปเพื่อนๆลงครับผม เดินล่อหาในป่านี่ไม่มีครับผม กลับครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ถ้าชอบก็กดแชร์ครับผมวันนี้ออกสายด้วยครับผมเมื่อเช้าฝนลงเม็ด ออกประมาณ9 โมงแล้วก็หลบฝนอีกประมาณ2 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงครับผมพอฝนตกมาอีกรอบหนึ่ง ไปต่อ ก็ได้มาอีกรังหนึ่ง2 รังครับผมเล็กๆวันนี้รวมแล้ว3 รังเล็กๆครับผมเพื่อนๆขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ครับผม รังแรก ออกเหลืองครับผม นี่ครับอีกรัง นี่รังที่3ครับผม รังได้ก็ สวยอยู่ครับ นี่ครับรังเล็กสุด <laughs> ปิดตาสวยเลยนะเนี่ยรังเล็กๆเห็นไหม ปิดตาสวยเลยครับรังเล็กๆ ตามตั้งนาน หายังไงก็ไม่เจอครับผมพอเจอโอ้โห นิดเดียว โอเคครับผมขอบคุณครับ